วันนี้นะคะเราจะมาสร้างห้องครัวกันนะคะ วิธีการสร้างห้องครัวนะ คือเนื่องจากว่าห้องครัวมันจะค่อนข้างที่ไฟล์ใหญ่เนาะแล้วเราจะต้องทำต่อเติมไปเรื่อยๆดังนั้นเพื่อป้องกันเครื่องแห้งไปแล้วงานหายนะคะเราจะทำการเซฟไฟล์ งานเอาไว้ก่อนนะคะโดยวิธีการเซฟ หนูรู้ไหมวิธีการเซฟไปยังไง เซฟทั่วไปเหมือนตอนที่เราเซฟงานเก็บไว้นะลูกนะคะไปที่ไฟล์ทำพร้อมกันเลยนะคะเราจะเซฟงานของเราเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็ไปที่ Save As นะคะ เสร็จแล้วไปไหน ไปหาโฟลเดอร์ของหนูเลยที่หนูสร้างเก็บเอาไว้นะคะไปหาโฟลเดอร์เลย แล้วพิมพ์ตรงนี้นะคะอาจจะเป็น ห้องครัวก็ได้หรือว่าบ้านหรือว่า อะไรก็ได้ที่หนูจำได้ว่ามันคือชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ ครูจะพิมพ์คำว่าห้องครัวก่อนดีกว่า ห้องครัว ใส่ไปเลยนะคะพอเราพิมพ์ตรงนี้นะเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะลูกใส่ไอ้นี้ด้วย ใส่ห้องครัวแล้วตามด้วยชื่อหนูกับเพื่อนนะคะใส่ห้องครัวแล้วตามด้วยชื่อหนูกับเพื่อนนะคะใส่แค่ชื่อจริง นะคะใส่แค่ชื่อจริงกับ แค่นั้นพอนะคะไม่ต้องไปใส่ ทับไม่ต้องไปใส่ขีดไม่ต้องไปใส่อะไรนะคะ ให้เคาะเว้นวรรคแล้วก็ใส่ชื่อหนูกับชื่อเพื่อนลงไปนะคะเป็นคู่กันจะได้ไม่หลงงานนะคะเดี๋ยวเพื่อนห้องอื่นเขามาเรียนกลัวงานจะสลับกันหลงกันนะคะ พอหนูพิมพ์ชื่อเพื่อนชื่อหนู ชื่อไฟล์งานเสร็จแล้วให้หนูกดคำว่า save นะคะ กดไปเลย save สังเกตดูตรงนี้เปลี่ยนละชื่อด้านบนตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนหรือยัง ใครไม่ทันบอกนะคะ ตรงนี้นะเสร็จปั๊บ เราจะเริ่มต้นกันเลยนะ ต่อไปนะคะเดี๋ยว step แรกเลยให้หนูหักองศานะ หักองศานะคะ เราจะวาดฐานหักองศาให้เห็นพื้นชัดๆเยอะๆนะคะหมุนองศาให้เห็นพื้น เยอะๆแบบนี้นะคะ ให้เส้นสีแดงนะชี้ไปทางขวามือ เส้นสีแดงชี้ไปทางขวามือเลย หักองศาลงมาคราวนี้ เราจะวาดสี่เหลี่ยมลงไปตรงนี้ นะคะวาดสี่เหลี่ยมลงไปตรงนี้แล้วสร้างให้มันเป็นบล็อกเป็นฐานเป็นพื้นห้องครัว ให้เราใช้ยางลบนะคะลบคนออกไปก่อน ใช้ยางลบลบคนออกไป แต่ก่อนที่หนูจะลบคนนะหนูต้องหันองศาให้ดีก่อนนะคะเพราะถ้าลบคนลงไปแล้วน่ะเวลาหนูหันองศามันจะหมุนยากนะคะ ได้ยัง ต่อไป ให้เราไปใช้เครื่องมือ สี่เหลี่ยมนะคะให้ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ วาดเลยลูก วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทีนี้วิธีการง่ายๆก่อนนะวิธีการง่ายๆครูแนะนำแบบนี้ครูแนะนำให้หนูวาดสี่เหลี่ยม ไม่ต้องใหญ่มากวาดสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ push pull ในการช่วยขยายนะคะวาดสี่เหลี่ยม เล็กๆเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ push pull ขยายนะคะ วาดสี่เหลี่ยมก่อน คราวนี้จะมีบางคนตกใจว่าครูขาทำไมสี่เหลี่ยมหนูมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันไม่เป็นแบบ มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบเฉียงๆยังไงไม่รู้หนูไม่กล้าปล่อยไม่เป็นไรหนูปล่อยไปเลยนะคะเราจะมาดูมุมด้านบนมุมสูงเดี๋ยวหนูก็จะเห็นเองว่าสี่เหลี่ยมของหนูอะลักษณะมันเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ step ต่อไปนะมันจะเฉียงมันจะเอียงมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมอะไรก็ตามอย่าเพิ่งตกใจนะคะให้หนูใช้ push pull ก่อนเอา push pull นะ มาดึงขึ้น พอประมาณนะลองกะดูสักประมาณ1เซน ให้มันหนาสักประมาณ1เซนคราวนี้ครูอยากให้หนูวาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อยากให้หนูวาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนูสามารถใช้ push pull ตรงเนี้ยขยายเพิ่มหน่อยนะคะ ครูขยายด้านข้างแล้วต่อไปเหลือด้านฝั่งนี้หนูก็หมุนเลยลูก ใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้ push pull นะคะ ดูด้านข้างย่อขยายดูซิมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือยังถ้ายังก็หมุนนะคะใช้ตัวหมุนหมุน หมุนแล้วก็ขยายให้มันได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสดูซิลองกะเอานะคะ ดูจากด้านบนนะคะขยับซ้ายขยับขวานะคะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนแต่ว่าเราสามารถที่จะขยายหรือเพิ่ม ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะลงมือวาดก่อนนะ คราวนี้นะคะ step ต่อไปพอเราได้พื้นแล้วนะคะหนูดูนะเทคนิควิธีการต่างๆเราจะได้ใช้ในการสร้างห้องต่างๆไปเรื่อยๆนะคะให้จำวิธีการเอาไว้ด้วยทีนี้มาดูนะคะ ต่อไปครูจะให้หนู สร้างผนัง ห้องนะคะสร้างผนังห้องโดยครูใช้วิธีการนี้ดูนะใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมมาวาดเหมือนเดิม ให้ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมมาวาด แบบนี้นะ ดูนะคะ ใช้สี่เหลี่ยมมาวาดเลย ด้านบนตรงนี้ด้านข้างตรงนี้ นะคะด้านบนตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ เราจะทำผนัง แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ เสร็จปั๊บดูก่อนนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูดูนะมันจะมีเส้นตรงนี้ใช่ไหมคะนี่เส้นตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าครู ดึงเส้นตรงนี้ใช้พุชพูเนาะดึงขึ้นมาปื้อตรงนี้ มันแยกส่วนใช่ไหมลูก แยกส่วนเพราะอะไร เพราะเส้นที่เราวาดน่ะ มันวาดแล้วมันเหมือนเป็นการแยกส่วนไปอัตโนมัติทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ มันขึ้นมาพร้อมกันเราต้องทำยังไง ใช่ค่ะเอายางลบมาลบนะนี่ลบส่วนที่เราไม่จำเป็นออก ส่วนที่ไม่ต้องการออกทีนี้เราใช้ push pull มาดึง ต่อไปนะคะเราใช้ push pull มาดึงลบให้ถูกเส้นเนอะไม่ใช่เป็นลบไอ้เส้นที่เราต้องการใช้นะคะ ใช้ push pull นะคะมาดึงปุ๊บเป็นไงมันขึ้นมาทั้งสองฝั่งไหมคะ ทั้งสองฝั่งนะ ใครรู้สึกว่าเอ๊ะพอยก ผนังด้านข้างแล้วรู้สึกว่า วัตถุของอะไรนะแบบพื้น งานของเราอ่ะมันดูแคบจังเลยนะคะถ้ามันดูแคบอย่างนี้นะให้หนูขยายออกด้านข้างก็ได้นะคะใช้ push pull เนี่ยขยายออกมาด้านข้างขยายออกมาด้านข้างให้ดูใหญ่ขึ้นนะคะห้องครัวเราจะได้ดูกว้างๆนะคะ กว้างๆใหญ่ๆหน่อย กว้างๆใหญ่ๆนะคะสามารถดึงออกมาด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะมันจะได้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับห้องครัว ส่วนมันจะเกินเส้นตรงนี้มาเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายวัตถุตรงนี้ได้นะคะอาจจะย้ายกระเถิบไปฝั่งนู้นก็ได้ คราวนี้ ได้ผนังหรือยัง ได้ผนังแล้วนะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะลอง สร้างให้เราดูแล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้เรา ลองออกแบบเป็นของเราเองนะคะนี่คือพื้นฐานอันนี้ก่อนนะพื้นฐานของการ สร้างก่อนนะคะ ทีนี้เงยหน้าขึ้นมาดูครูแป๊บหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมาดูครูแป๊บหนึ่งนะคะครูจะลองวาดให้หนูดูเนาะจะลองวาดให้หนูดูแล้วเดี๋ยวปล่อยให้หนูวาดอิสระ ตามใจที่หนูชอบหนูอยากจะวาดห้องครัวเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวครูจะปล่อย นะคะและเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดูว่าเราจะวาดเป็นแนวไหนมันถึงจะสวยแนวไหนถึงจะดูแบบเก่งดูทันสมัยนะคะทีนี้มาดูเนอะวิธีการครูจะวาดเคาน์เตอร์ง่ายๆเคาน์เตอร์ครูจะเรียกเป็นเคาน์เตอร์เนาะหรือว่าซิงค์น้ำซิงค์อะไรของหนูอะนะคะวันนี้ครูขอแค่มีตู้มีเคาน์เตอร์นะคะชั้นวางนู่นนี่นั่นก่อน ครูได้เคยเปิดตัวอย่างให้หนูดูยัง เดี๋ยวครูจะเดี๋ยวสอนตัวนี้เสร็จปั๊บเดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างให้ดูนะเผื่อคิดได้ว่าเราจะทำแนวไหนเนาะ ทีนี้ดูนะ เงยหน้าขึ้นมาดูก่อนทุกคนเงยหน้าขึ้นมาดูก่อนนะคะจะบอกเทคนิคแล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้ทำ เงยหน้านะคะ วิธีการสร้างเคาน์เตอร์นะครูก็ไม่ได้วาดยากเลยนะคะ ครูจะวาดแนวไหนแนวนี้ละกัน ปึ๊บ สังเกตดูนะครูก็แค่ใช้ ถ้าหนูสังเกตดูดีๆครูจะใช้เครื่องมือแค่ไม่กี่เครื่องมือในการวาดนะคะ สังเกตดูนะ ไม่ได้ใช้เครื่องมือหลายเครื่องมือเลยในการวาดจะใช้แค่สี่เหลี่ยม push pull เห็นไหมมันเป็นยังไงมันเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมายัง คล้ายๆแล้วเป็นชั้นขึ้นมาแล้วทีนี้หนูก็ลองตกแต่งขึ้นไปเนาะ ตกแต่งขึ้นมา ปึ๊บอย่างนี้มันก็จะได้เป็นลักษณะและด้านข้างตรงนี้ครูเว้นไว้ทำไมครูอ๋อครูอาจจะใส่ตู้เย็นตรงนี้ครูอาจจะมีเป็นชั้นวางของเพิ่มเติมขึ้นมา ด้านบน ดูเด้อ ทีนี้มาดูตรงนี้ก่อน พอเราได้เป็นเคาน์เตอร์เสร็จแล้วตรงนี้ก็ต้องวาดให้มันเป็นลักษณะของตู้หน่อย ตู้หนูก็ไม่ยากเลยลูกหนูจะออกแบบยังไงก็ได้นี้ครูจะวาดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ ครูก็แค่ใช้เครื่องมืออะไร สี่เหลี่ยมนะคะโอเคครูจะวาดเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ คราวนี้ เราวาดอย่างนี้เฉยๆได้ไหม ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้จริงๆมันวาดได้แต่มันเป็นไงลูกไม่สวยมันดูไม่เป็นสามมิติใช่ไหมคะเราควรจะดึงมันออกมาให้เป็นลักษณะสามมิติสักนิดหนึ่งมีการยื่นออกมามีการยื่นออกมานะคะมีการยื่นออกมาคราวนี้เอ๊ะที่ถือที่จับหนูจำตู้เสื้อผ้าได้ไหมลูก เราก็วาดคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละนะคะเพียงแต่ไปดูให้มันเหมือนเป็น ตู้สำหรับใส่ของที่อยู่ในห้องครัวหน่อยครูอาจจะเพิ่มเติมแบบนี้ดูนะคะครูอาจจะเพิ่มเติมโดยครูวาดแบบนี้นะ ลักษณะของ ซิงค์น้ำไม่ใช่ซิงค์น้ำสิตู้เนาะเคาน์เตอร์ครูเรียกว่าเคาน์เตอร์นะคะจะได้เข้าใจง่ายเคาน์เตอร์บ้านครูนะจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวปล่อยให้ทำดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวปล่อยให้ทำนะคะหนูจะได้รู้เทคนิคแล้วก็ยาวเลยครูจะทำเป็นลักษณะนี้นะเสร็จแล้วครูจะใช้เทคนิค ใช้ push pull ลูก ตัดเลยป้าดันไปสุดท้ายขึ้นคำว่า offset แล้วปล่อย นะคะมันก็จะมีความทะลุผ่านแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆที่ดึงถูกไหมคะ เป็นคล้ายๆที่ดึง แล้วก็ อะไรนะอีกแบบหนึ่งนะที่ครูสอนเนาะ ครูสอนใช้วิธีการอ๋อบางคนอาจจะทำแบบนี้ใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมรอบที่แล้วบางคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ที่เหมือนตู้เสร็จแล้วใช้ อะไรคะ สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม มาวาดนะคะ แบบนี้ก็ได้แล้วใช้อะไรตัดลงไป push pull นะคะเหมือนกันขั้นตอนคล้ายๆกันอยู่ที่ว่าหนูจะออกแบบอย่างไรนะคะปึ๊บแบบนี้นะคะ ทีนี้นี่แหละคือวิธีการคราวนี้หนูลองออกแบบ เป็นเคาน์เตอร์เป็นชั้นห้องครัวของหนูเองอีกอย่างหนึ่งนะวันนั้นน่ะ ครูสอนห้องไหนเนาะจำไม่ได้ ทับอะไรนะ นะคะเพื่อนก็จะเขาเพื่อนน่ะวาดแบบ ตามสไตล์ของเพื่อนเลยนะมีการแบบทำเป็นชั้นวางของ ขึ้นมาปื๊ดอย่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนครูนะคะไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนครูหนูสามารถ search เน็ตเนาะแล้วดูซิว่าห้องครัวสมัยนี้เขาฮิตแบบไหนโทนสีที่หนูใส่หนูต้องใส่สีอยู่แล้วแหละ โทนสีที่หนูใส่ควรจะเป็นสีประมาณไหน โทนสีที่เขาฮิตในสมัยนี้จะเป็นโทนสีประมาณไหนหนูต้องเข้าไปศึกษาดูด้วยไม่ใช่ว่าโอ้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  เตลิดไม่ใช่ว่าครูขาก็หนูชอบอ่ะให้ตู้มันเป็นลาย ดอกไม้ แล้วก็ อะไรนะ พื้นมันเป็นลายสกอตอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องดูด้วยว่า ความชอบของหนู มัน ใส่ไปแล้วมันดูทันสมัยไหมหรืออะไรไหมนะคะหนูลองใช้เทคนิคจากการที่เราทำตู้เสื้อผ้าทำแก้วทำแอร์นะคะลองเอามาใส่ดูทีนี้ส่วนด้านบนนะส่วนด้านบนทำได้ไหมครูได้ ส่วนด้านบนทำได้ไหมได้นะคะหนูก็ใช้วิธีการเดิมลูกวาดสี่เหลี่ยมวิธีการเดิมเลยวาดสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ดึงมันขึ้นมาแต่ตรงนี้อาจจะต้องดึง ด้านใดด้านหนึ่งนะคะตรงนี้ก็ใส่เป็นเคาน์เตอร์ไปเลยนะโอ้เป็นกระจกเป็นชั้นวางของอะไรได้หมด วันนี้เดี๋ยววันนี้นะคะครูขอให้หนู ตกแต่งห้องครัวของหนู ทีนี้มาดูเด้อ พอใส่ไปแล้วห้องครัวจะดูแคบเกินไปนะคะครูขอให้หนูขยายออกนิดหนึ่ง ขอให้ขยายออกนิดหนึ่งนะคะ พอหนูใส่ของเต็มแล้วให้ขยายออกนิดหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เพิ่มเติม ดูนะเพื่อที่เราจะได้เพิ่มเติมบางที เราอาจจะวาด โต๊ะกินข้าวตรงนี้เพิ่มเข้ามา อาจจะวาด ตู้เย็นตรงนี้เพิ่มเข้ามา โต๊ะวางไมโครเวฟเพิ่มเข้ามาก็ได้นะคะ ให้หนูขยายเอาไว้ก่อน โอเค ลงมือทำได้วันนี้ขอตัวนี้นะคะนักเรียนที่เรียนอยู่นะคะ วันนี้ครูขอให้หนูออกแบบเคาน์เตอร์นะคะออกแบบเคาน์เตอร์หนูจะมาวางมุมนี้ก็ได้แล้วมุมนี้โล่งเอาไว้ใส่โต๊ะกินข้าวก็ได้หนูอาจจะมาวางเคาน์เตอร์มุมนี้อันหนึ่งมุมนี้อันหนึ่งตรงกลางโล่งก็ได้หรือหนูอาจจะเพิ่มเติมเคาน์เตอร์ตรงนี้เอาไว้ใส่ซิงค์น้ำเอาไว้ใส่เตาแก๊สก็ได้นะคะโอเคลงมือทำเสร็จแล้วหนูสามารถใส่สี ได้นะคะ ใส่สีเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ต่อเติมไปเรื่อยๆ แล้วอย่าลืมเซฟงานเอาไว้เรื่อยๆ ป้องกันงานหายนะคะโอเคค่ะ ลงมือทำได้เลย